สวัสดีครับ เรามาถึงคลิปที่ 4 ของเราแล้วนะครับ โอเค หลังจากสะสมรางวัลไปแล้ว มาถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยช่วงแลกรางวัลนั่นเองนะฮะ เรามาดูกันว่าวิธีการแลกรางวัลเนี่ยทำอย่างไร นะครับ โอเค เรากลับไปที่ คุณท็อปวันนะฮะ เราคลิกเหมือนเดิมนะครับ เรามาหน้าแรกนะครับ โอเค เราเลือกคุณท็อปวันปุ๊บ โอเคนะครับ มาที่ทางขวาบนนะครับ จะมีรูปของขวัญอยู่นะครับ กับจำนวน point หรือแต้มที่เรามีอยู่นะครับ 11,000 12,500 คะแนนนะฮะ เราคลิกที่ของขวัญนะครับ แล้วเลือกที่ แลกรางวัล นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น list ทั้งหมดที่เราสามารถแลกได้นะครับ ก็จะมีส่วนลดเงินสดร่มพับอื่นๆอีกมากมายนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองแลกเครื่องเล่น Blu-ray DVD Samsung นะครับ ซึ่งใช้ คะแนนถึง 10,000 คะแนนนะครับ โอเคครับ ลองคลิกดูนะครับ คือนี่คือการแลก ครับ ข้างบนจะมี pop-up ขึ้นมาให้กดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ เรากดยืนยัน โอเคนะครับ ยืนยันอีกรอบหนึ่ง ครับ เสร็จรายการเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ ก็เสร็จเรียบร้อยเกษตรกรก็จะได้รับ message ว่ามีการ แลกของรางวัลไปจริง คะแนนใช้เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ขอบคุณมากครับ